ฮัลโหล อยู่กับพลอย PS The Journey ค่ะ วันนี้จะมารีวิวห้องพักที่ Madera Residence ที่ศรีราชากันค่ะ เข้ามาปุ๊บก็นี่เลย เสียบบัตรนะคะ เปิดไฟอะไรให้เรียบร้อย มองไปด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ แล้วก็มีซิงค์ล้างนงล้างหน้าเนอะเขาก็มีอุปกรณ์แบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีทั้ง body lotion body wash อะไรต่างๆนะคะ แล้วก็นี่ห้องน้ำดูดีมากเลย มีอ่างอาบน้ำแล้วก็มี rain shower ด้วยนะคะ ออกมาค่ะ ถอยออกมา หันไปทางขวาค่ะ จากประตูห้องน้ำฝั่งนู้นนะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ ห้องส้วม แยกกันนะ ก็ดูดีสะอาดสะอ้านเลยทีเดียวค่ะ มาค่ะ นี่ตรงเข้าไปนะคะ ก็นี่เลยมีทีวีที่นอน มีแบบโต๊ะกินข้าว แล้วก็มีพวกแบบนี่ด้วยนะ ก็จะมีพวกอุปกรณ์ยังชีพทั้งหลายแหละนะคะ ทีวีค่ะ แต่ว่าทีวีน่าจะดึงออกมาได้ไหม เดี๋ยวไปลองดึงก่อน เพราะว่านี่ดึงออกมาได้นะคะ ก็นอนบนเตียงแล้วก็ดูทีวีได้เลยนะ โซนระเบียงค่ะ ขออนุญาตไถม่านไปด้านนู้น ก็ไม่มีอะไร มีเก้าอี้หนึ่งตัวและคอมเพรสเซอร์แอร์นะคะ ส่วนวิวด้านนอกนั้นก็เป็นวิวอาคารบ้านเรือนนะคะพลอยได้ห้องที่ชั้น 4 นะ ก็ประมาณนี้ค่ะที่ Madera Residence Sriracha ค่ะ หรือใครจะหันไปดูทีวีฝั่งนู้นนะคะ ก็จะมีโซฟาให้เรานั่งดูทีวีชิลๆได้เลยค่ะ เมื่อกี้ข้ามไปโซนนี้เป็นโซนครัวค่ะ ก็จะมีนี่ไมโครเวฟให้นะคะ มีเตาให้ แล้วก็มีเครื่องเขาเรียกอะไรต้มน้ำร้อนนะคะ มีน้ำเปล่าให้ 2 ขวดค่ะ ตู้เย็นนะเป็นของ Electrolux ค่ะ แล้วก็ในตู้เย็นน่าจะไม่มีอะไร โอ้มีนะ แต่นี้น่าจะเสียตังค์นะคะ เพราะมีทั้งเบียร์ มีทั้งโค้กน้ำส้มค่ะ มาดูเครื่องครัวเขามีอะไรให้บ้างหรือเปล่านะ นี่มีจานชามให้อยู่นะคะ แล้วก็มีพวกแก้วกาแฟให้เรียบร้อยเลยค่ะ ส่วนด้านนี้ล่ะโอ้ด้านนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะคะ น่าจะเป็นที่ดูดควัน เขาก็เลยไม่ได้ใส่อะไรไว้ข้างในจ้ะ ตัวห้องนะคะก็กว้างขวางโอโถงกันเลยค่ะ นี่ให้ดูภาพรวมอีกทีนะคะ แล้วก็มีพวกตู้เสื้อผ้าอะไรเงี้ยมีหลายตู้อยู่นะคะ ตู้เสื้อผ้าฝั่งนี้นะ ก็จะมีพวกไม้แขวนเสื้อให้ค่ะ เราก็มีนี่เลย slipper ให้2คู่นะคะ ข้างๆกันค่ะ ก็มีไดร์เป่าผมค่ะ แล้วก็เป็นตู้เซฟนะ แล้วเขาก็จะมีบริการซักผ้าด้วย ก็ราคานะ ก็ประมาณนี้ค่ะ โซนหัวเตียงทั้งสองฝั่งนะคะ ก็จะมีไฟอ่านหนังสือค่ะ แล้วก็มีสวิตช์ไฟ สวิตช์ไฟนี้ก็จะเป็นไฟด้านบนตรงเตียงเลยนะคะ แล้วก็มีปลั๊กไฟให้สองรูเสียบละกันอ่ะ มีสองฝั่งเลย ก็ถือได้ว่าเป็นอีกที่ที่สะอาดสะอ้านพอสมควรเลยล่ะค่ะทุกคน แล้วก็เรื่องราคาก็ไม่ได้แพงหูตูบนะ สำหรับใครที่กำลังมองหาที่พักในโซนศรีราชานะคะ ที่นี่ก็เป็นอีกที่ที่น่าสนใจเลยนะ โอโถงอยู่สบายแล้วที่สำคัญเขาได้ SHA+ ด้วยนะคะ ในเรื่องความสะอาดสะอ้านในช่วงโควิดแบบนี้ค่ะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้ไปแล้วขอไปอุ่นอาหารทำของกินก่อนนะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ